นะ อืม
ผมสินะ
ฮะ
โอเค
อ่ะ
ผมสินะ
ใช่พี่แบร์สินะ
ใช่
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 ฉันคือไม่รู้จักนะ
ฮะ
ทำไมกันรู้ TikTok
ณเดชน์ไม่รู้จักอะไรเลยสักอย่างเดียว
มา สามสองหนึ่งอ่ะพี่แบร์ค่ะถามเรื่องบรรยากาศงานของพี่หมากพี่คิมก่อนเป็นยังไงบ้าง
พูดถึงงานแต่งหมากคิมคือแบบว่า มีความสุขมากปิติยินดีกับทุกๆอย่างเลยฮะมีแต่ความสุขครับที่ผมได้รับจากทุกๆคนที่ไปงานโดยเฉพาะกับคู่บ่าวสาวด้วย
เออ อืม
ดีมากพี่แล้วก็วันที่แต่งจริงคือจริงๆก่อนหน้านั้นคือฝนตกทุกวัน
อืม
จนมาถึงวันที่แต่งคือไม่รู้คิมไปบนหรือพี่หมากไปบนอะไรสักอย่าง แดดออกเปรี้ยงเปรี้ยงเลยคือแบบ
หรอฟ้าใสเลยอย่างเงี้ยหรอ
แบบใช่ฮะดีใจมากเลยวันนั้นน่ะมีความสุขมาก
แต่เราดู joy มากเหมือนกันนะภาพบรรยากาศในงาน
เต็มที่เต็มที่ ผมนี่แซงหน้าเลย
เออหลายคนยังงงว่าเอ๊ะ
งานใครงานใคร
งานแต่งหมากหรืองานแต่งพี่แบร์พี่แบร์ดู joy มีความสุขมาก
ผมมีความสุขมากคือแบบ คือจริงๆก่อนหน้าวันนั้นคือเราต้อง plan ทุกอย่างช่วยยาย่าเพราะว่ายาย่าก็เป็น maid of honor อะไรเงี้ยก็แบบเป็นมือขวาของคิมว่างั้นเถอะอะไรเงี้ยเราก็แบบพยายามที่จะแบบจัดการทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
อ่า อ่า
จัดโต๊ะว่าใครนั่งตรงไหนหรือว่าคุยกับทาง organize อะไรเงี้ยเพราะว่าเราพยายามที่จะไม่ให้คิมกับหมากต้องมาแบบเครียดกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นหน้างานอะไรเงี้ยพยายามที่จะแบบเคลียร์ทุกอย่างให้ก่อนอะไรเงี้ยซึ่งก็ทุกอย่างก็ออกมาด้วยดีทุกอย่างมาด้วยดี
ย่าเขามีเครียดไหมหรือเขาดูกดดันไหมกับการช่วยเพื่อนในงานครั้งเนี้ยพี่แบร์
แฟนผม ก็แอบเครียดนะแบบแอบเต็มที่อะไรเงี้ยก็แบบ เขาก็แบบพยายามจะแบบดูแลทุกอย่างแทนคิมให้เต็มที่ที่สุด
อืม
เห็นยาย่าเองก็ซาบซึ้งร้องไห้ไปหลายตลบเลยใน
จริงนะ
โอ
งาน้
ทุกคน
ณเดชน์มีบ้างไหม
เพื่อนผมอีกเพื่อนเจ้าบ่าวอีกคนหนึ่งที่แบบดูแข็งๆดูแบบทื่อๆอะไรเงี้ยปรากฏว่าร้องไห้หนักสุดอะไรเงี้ย
อ่า
แต่แบร์ไม่ร้องเลยเหรอ
ผมก็นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย
เออ
ช่วงที่เขาพูดแบบพูด
ความในใจ
เรียกว่าความในใจกันอะไรเงี้ยน่ารักมาก
อืมอืม อืมแต่คู่เราก็ไปอวดหวานเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะในงาน
ครับก็
เป็นการซ้อมเหรอ
มีเวลาช่วงพักอะไรเงี้ยช่วงพัก
เอ
อ๋อ
ก็มาดูมาหากันดูแลกัน
อ
เป็น
แต่ช่วง
ช่วงซ้อม
ช่วง
ไม่
ก่อน
งาน
พักก็ช่วงไม่พักก็เห็นนะก็เห็นเยอะอยู่นะจุ๊บ
เป็นช่วงซ้อมอ่ะ
ก็เยอะเยอะอยู่
ไหล่ ใดใด
เออ
โอบกันอะไร
คืออย่างหนึ่งคือที่โคโม่ครับที่หมากกับคิมไปแต่ง
อืม
คือมันเป็นที่ที่แบบ โรแมนติกมาก sweet ที่สุดเลยแล้วก็เราคิดว่าเราก็รู้สึกดีใจว่าถ้าสมมติหมากคิมไม่ได้มาแต่งนี้เราคงไม่มีโอกาสที่จะเดินทางมาที่นี่อะไรเงี้ยทุกๆคนด้วยพูดเหมือนกันหมดเลยก็ขอบคุณหมากคิมที่แบบว่าไปจัดงานที่นั่นเพราะว่าเราเองก็ได้เหมือนไปพักผ่อนได้เหมือนไปใช้เวลาด้วยกันจริงๆอะไรเงี้ยแม้กระทั่งก่อนงานแต่งงานหรือว่าหลังงานแต่งงานเราก็ได้มีเวลา
อืม อืม เออ
moment อยู่ด้วยกันกับญาญ่าอะไรเงี้ยก็
อืม
มันเป็นช่วงครบรอบด้วยใช่ไหม
ถือว่าเป็น
อืม
ใช่
เออ
กี่ปีแล้วพี่แบร์12
ครับ
เออ
เป็นยังไงบ้าง12 ปีมันมีพิเศษ
ดีครับก็หลังจากงานแต่งงานก็รู้สึกว่าภาระหน้าที่ก็ทุกอย่างก็หมดไปแล้ว
อ่า
อ่า
เหมือนกับเราได้ไป holiday หลังจากนั้นก็
เออ
อยู่โรงแรมนอนกิน อย่างเดียวไม่ได้ไปแบบไปเที่ยวไม่ได้แบบว่ามี activity อะไรมากมาย
ไม่ได้ celebrate อะไรกันหรอพี่แบร์
ไม่ได้แบบว่ายิ่งใหญ่อะไรไม่ได้มากขนาดนั้นใช่
เป็นอะไรไปกินข้าวธรรมดา
ไปกินข้าวนั่งเรือไปเที่ยวไปทัวร์อะไรเงี้ยแค่นั้นเองชิวๆ
เห็นเขาบอกของขวัญเขาอยากได้แค่รูป7รูปอันนี้มีความหมายไหมคะคืออะไร7รูป
โอเคใช่ฮะ
โควต้าถ่าย
ผมก็พยายามเต็มที่ที่จะถ่ายรูปให้กับแฟนผมได้แบบ
รูป เออ
เป็นคอน
ว่าสวยมากๆใช่ใช่เขาแบบอยากได้รูปอย่างนี้นะอยากได้รูปอย่างนี้อยากได้รูปกับคิมอย่างนี้อะไร
เทนต์ที่ยาย่าเตรียมมาอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
เงี้ย ผมก็ถ่ายถ่ายถ่ายไป
ซึ่งเราก็ทำให้เขาได้
ถูกใจหรือเปล่าก็คงได้ในระดับหนึ่ง
เออ
แล้วตอนเขา react เห็นรูปเป็นไงบ้างคะดีใจไหม
ก็เข้าใจนะฮะว่า เราก็มีความเป็นมืออาชีพกันในการถ่ายภาพเหมือนกัน
เออ
แต่ถ่ายภาพที่ถูกใจแฟนนี่อีกเรื่องหนึ่ง
เออ
ใช่ไหมฮะเราก็ต้องพยายามมีความพยายามในการที่จะถ่ายให้รูปเขาถูกใจเมื่อไหร่ที่เขาถูกใจเราก็รู้สึกว่าเราทำหน้าที่ดีที่สุดเราก็จะรู้สึกภูมิใจในตัวเอง
เออ เออแต่ก็เป็นเรื่องที่ยังคุยกันไม่จบใช่ไหมกับเรื่องการถ่ายรูปให้แบบถูกใจยาย่าเนี่ยพี่แบร์
ทำไมอะเคยแบบว่ามีประสบการณ์เหรอ
ยาย่าเคยบอกว่าพี่แบร์เออพี่แบร์แบบถ่ายแบบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ยากไม่บอก
สวยของพี่แบร์กับสวยของย่าไม่เหมือนกัน
เออ ได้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 ของเราไม่ได้ของเขา
เออ
เออ
มันเป็น feel ถ่าย121ไหมคะ
ฮะประมาณแบบ200รูป
200 หยิบรูปเดียว
เออ
หยิบรูปเดียวใช่
เรากดรัวเลยเหรอคะตอนถ่าย
กดรัวด้วยกดบ้างไม่กดบ้าง
เออ
ไม่รู้ซ้ำว่าเขาโพสต์ตอนไหน
เออ
เออ
เราถ่ายไปแล้วถ่ายหรือยังเนี่ย
จริง
โพสต์แล้วทำไมไม่ถ่ายสักทีเอาผมนึกว่าแบบกำลังแบบว่าเตรียมตัวอยู่อะไรเงี้ย
เออ
จริงๆเขามีงอนกับการแบบเรื่องการถ่ายรูปหรืออะไร
ไม่มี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 งอนไม่มีดราม่าไม่มีอะไรเลย
เออ
เป็น feel แบบตลกตลกสนุกมากกว่า
เออ
เออ
เขาไม่ได้ซีเรียสการถ่ายรูปขนาดนั้น
อืมอืมจริงหลายคนอยากรู้ความหมายของ7รูปมันมีความหมายไหมจริงๆตัวเลขนี้
เออ อืม
คือจริงๆอ่ะเขาอ่ะตั้งใจว่ามาทริป งานแต่งคิมเนี่ยก็จะมีทั้งหมด7รูปที่จะโพสต์ลงด้วยอะไรเงี้ยเพราะเขาก็เตรียมเสื้อผ้าเตรียมอะไรมาเขาก็อยากจะถ่ายสวยๆของเขาอะไรเงี้ย แต่ว่า ครบ7รูปหรือเปล่านี่ผมว่าน่าจะยังไม่ถึง
เออ
อ่า
ใช่แต่ว่าแน่ๆคือเขาอยากได้รูปกับคิม
เออ
หน้าผากชนกันอันเนี้ย complete
เออ
รูปเดียว complete
เออ
รูปคู่ complete
เออ
<laughs> ดูไม่ค่อยมั่นใจ
รูปคู่คือต้องให้แบบว่าคนเรือคนขับเรืออะไรถ่ายให้อะไรอย่างเงี้ยบางทีอาจจะแบบ ไม่ได้สวยขนาดนั้น
แต่ก็ happy ใช่ไหมแล้วเออ
แต่ happy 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 รูปภาพใน IG มันคือแค่แบบ side เหมือนกับ side dish เฉยๆแต่ว่าจริงๆแล้วคือความสุขที่สุดก็คือการที่ได้แบบมีเวลาอยู่ด้วยกัน
เออ เออเออ
ลองทุกวันนะฮะลองทุกวันเลย
ทำไมมันไม่รู้จะทำอะไรเหรอมันเลยต้องไปล่องเรือพี่แบร์
ไม่คือ ใช่ใช่คือเราจะไปกินข้าวที่นั่นที่นี่อะไรเงี้ยการนั่งรถที่โคโมก็ แท็กซี่แพง
อืม
บางทีเรือโดยสาร5 ยูโร ถูกมาก
เออ
นั่งแท็กซี่คือแพงมาก
เออ
บางทีเป็นหมื่น
เออ
ใช่ไหมแต่ว่านั่งเรือเนี่ยประมาณ200-300เอง
อ๋อ
ก็รู้สึกว่าการนั่งเรือน่าจะคุ้มค่าที่สุดกับการไปเที่ยวที่นู่น
เออเป็นไอเดียใครเนี่ยสำหรับการแบบจำกัดงบการดูแลเรื่องงบอย่างเงี้ยพี่แบร์
โอโม่แพงมาก ไม่มีครับเราแชร์กันนะครับเราแชร์กันแชร์กัน
อ๋อ แต่ว่า
วัยรุ่นวัยรุ่น
แต่ภารกิจต่อไปเราก็ต้องรับไม้ต่อจากเพื่อนๆเราแล้วนะ
อ่ายังไง
ใช่แต่ว่ายังไม่ถึงเพราะว่าต้องมีงานหมากคิมที่ประเทศไทยก่อน
อ่ายังไม่จบดี
งานใหญ่ใช่งานหมากคิมยังไม่จบใช่ก็หลังจากงานหมากคิมก็คง ไปตามผมแล้วแต่ตอนนี้ก็ plan ก็คุยกันว่าจะชวนใครบ้างจะมีงานที่ไหนบ้าง
อืม
เดือนไหนอะไรเงี้ยจะจองโรงแรมอะไรยังไงจะพาพ่อแม่ไปยังไงอะไรเงี้ยก็มีคุยบ้างพื้นฐานไว้ก่อน
แต่ยาย่าบอกว่าอยากได้สามงานเหมือนคิม
อืม
ใช่ครับแน่นอนนะฮะ
อ่าเอ้ยทำไมเสียงเราเปลี่ยนทำไมเสียงเปลี่ยน
<laughs> ทำไมเออเสียงเป็นเปลี่ยนนะคะ
เปล่าครับเต็มที่ครับ
อ่า
เออ
แล้วสรุปมันเป็นยังไงกันแน่เหมือนณเดชน์หลุดโป๊ว่าปีหน้าแต่ยาย่าบอกว่าน่าจะเป็นปี25 ปี 2025
68 อืม
เอาเหรอ
อ้าวคุณคุยกันหรือยัง
ก็ตามเมย่าครับ
อ้าวสรุปตามไม่ยาก
เหมือนย่าบอกว่าเห็น detail งานอะไรเยอะอะไรเงี้ยอาจจะเตรียมไม่ทันต้องขยับไปก่อน
คือเมย่า ปลายปีนี้ก็มีทั้งหนังทั้งละครใช่ไหมฮะก็น่าจะลากยาวไปจนประมาณกลางปีหน้าอะไรเงี้ยเราก็
อืม ค่ะ
แอบเป็นเราทั้งคู่คุยกันก็แอบเป็นห่วงเรื่องของการจัดงานเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็พยายามที่จะ plan ทุกอย่างให้มันครอบคลุมอาจจะต้องขอกองขออะไรก่อนล่วงหน้าอะไรเงี้ยว่าแบบเดี๋ยวจะจัดช่วงวันนี้ช่วงวันนี้อะไรเงี้ย
อืม เออ
แต่ว่าท้ายสุดก็เดี๋ยวบอกอีกทีนึง
เออก็คือเลิกยังไม่นิ่งวันอะไรยังไม่นิ่งเนาะพี่
ใจเรา
ใช่ครับคือมีเลิกเป็น
แบร์เนาะ
option เยอะมากๆครับแต่ว่าเรื่องเดือนเรื่องอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราต้องมาจัดแจงกันอีกที
อืม เออ
แล้วหน้าฝนอะไรด้วยต้องดูอีกที
แต่น่าจะเป็นปี
อืม
แต่น่าจะเป็นปี2025ตามที่ยาย่าพูดแหละ
ใช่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 
ใช่
ใช่ใช่ใช่เลย ดูเลิกยาวไปถึงตอนนั้นยังคะดูเลิกยาวไปถึงปี
ครับดูไว้ครอบคลุมหมดทั้งปีเลยครับ
เออ
ว่าแบบจะจัดช่วงไหนดีอะไรเงี้ยเพราะคนไทยเนาะเราก็เอาเรื่องงามยามดีไปก่อนเพราะว่า
เออ
พี่หมากคิมเองก็ดูฤกษ์แล้ววันนั้นคือวันที่ ฟ้าสว่างและแดดออก
อ๋อ
ไม่น่าเชื่อก็คือคุยพี่หมากอยู่เลยว่าแบบ
เออ
พี่หมากบอกว่าไม่น่าเชื่อเลยว่าก็หมอดูแล้วบอกว่าวันเนี้ยคือวันที่มงคลสุดแล้ววันนั้นก็คือวันที่
เออ
แดดออกแล้วฝนไม่ตก
เออ
นี่ใช้หมอคนเดียวกันกับหมากคิมเลยป่ะคะ
ก็จริงๆไม่ โอ้ยแม่ดูให้หมดเลย
เอ
อ๋อแม่แม่จัดการ
อ แล้วเราก็ต้องจัดหลายรอบหลายวันด้วยอะเนาะ
ใช่ใช่
อืมอ่ะโอเคแล้วแต่เตรียมงานตอนนี้มันมีการพูดคุยอะไรบ้างครับเพราะเห็นดูงานเพื่อนเห็นอย่างย่าเองก็ค่อนข้างจะลึกซึ้งกับการแบบเตรียมงานให้เพื่อนอะไร
เอา
ใช่ย่าน่าจะมีประสบการณ์เยอะกับการเป็นเพื่อนเจ้าสาวอะไรเงี้ย
เงี้ย
ผมเองก็เป็นลูกตามแต่ว่าก็ได้เห็นสถานการณ์
อ่า
จริงวันงานเยอะวุ่นวายครับวุ่นวายหมายถึงว่าวุ่นวายในทางที่ดีนะฮะหมายถึงว่าก็มีอะไรต้องจัดการเยอะแล้วก็ถ้าเป็นของผมกับย่าก็คงต้องเป็นหน้าที่ของหมากกับคิมที่ต้องมา
อ่ะ
ทำหน้าที่แทน
เป็นการเอาคืนเหรอพี่แบร์หรือยังไง
เออ
เป็นหน้าที่ที่รับผิดชอบที่ต้องรู้อยู่แล้วว่าต้องทำอะไรบ้าง
อ่ามาเป็น
อ่า เพราะ
organize ให้น้อง
ใช่ครับ
เออเพราะเราไปช่วยมาแล้ว
ใช่ครับผม แล้วคิมก็บอกว่ากูยอมทุกอย่างแล้วแหละ แบบว่า you guys ทำดีมากแบบว่า
เออ
วิ่งทุกอย่างให้หมดเลยวิ่งเต้นทุกอย่างให้หมดเลยอะไรเงี้ย
เออ
คิมบอกว่า จะเอาอะไรบอกมาเลยจัดการให้ทุกอย่างเลยอะไรเงี้ย
อ่า
โอเค
โอเคนะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่แบร์อินเสิร์ตจ้า
ขอบคุณค่ะ
แบร์ถ่ายรูปก่อน แบร์ถอยหลัง ถอยหลังนิดเดียวนิดเดียวพอกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสาม ขอแนวตั้งนิดนึงเสร็จแล้วโอเคหนึ่งสองสาม
ณเดชน์
อ่ะกล้องนี้ต่อนะพี่แบร์นะ เอออ่ะถอดเออนี่แหละหล่ออ่ะกล้องนี้หนึ่งสอง
เอาตอน สัมภาษณ์อันเนี้ยหล่อเอา
โอเค
เอาใหม่ไหม
ณเดชน์กล้องนี้นะกล้องนี้นะโอเค
สัมภาษณ์ใหม่เหรอ
สัมภาษณ์ใหม่ไหมล่ะ
สัมภาษณ์ใหม่
พอแล้วแหละ
ณเดชน์กล้องนี้นะณเดชน์กล้องนี้นะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ สัมใหม่เลยสัมใหม่
แบร์ครับแบร์กล้องนี้นะแบร์หนึ่งสองสาม
พี่แบร์กล้องนี้เลยค่ะ พี่แบร์ขา หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
ไม่มีใครแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวให้น้องมาสัมภาษณ์ต่อ
แล้วเดี๋ยวไปถ่าย
พี่แบร์กล้องนี้เนี่ย
เสียงมันจะได้ไหมลุง
แต่อย่าเพิ่งไปนะเพราะว่ากูสั่งข้าวแล้วก็ยังไม่มา
ได้ได้
อุ้ยหล่อมากเลยพี่แบร์
ได้ดิครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ใช่ครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
แบร์พี่ขอแนวนอนนิดนึง
ตะแคงไหม
ไม่มันพี่รู้โทษนะโอเค
อุ้ย
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ
อ่ะพี่แอบได้
แขกขอโทษค่ะ
บายบายค่ะ